มาเอ็มออนิว
โอ้ย
หัวแปลกไม่แท้อะปากไม่อมน้ำแข็งยูริยูริ
ใช่ ยูริ โทนี่
กูชอบโทนี่สตาร์
ซามอ
โอ้โหไอ้โยมาเป็นแก๊งเลย มึงดูเวลมาดิ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้โปเกมอนเทรนเนอร์
ซาโตชิกับทนายเป็นไปอ่ะ
เออกูชอบทนาย กูชอบบล็อกกำลัง เดอะเวนเจอร์โอ้โหนาตาชาโรมานอฟกูไอ้สัตว์ชอบเวนเจอร์
เจอ
อานายโอ้โห
เอออันนี้
อานาย นักล่าเทพไอ้สัตว์ กูชอบเคทอน โกเซน ทหารเอกพลัง
อยู่ข้างหลังไอ้สัตว์
ครูไก่แก้วติดบง โอ้โหท่านเป่า
ท่านเปา
ชาวนาวีเอาซ้ำด้วยการคุย
เปลี่ยน เตอร์
ปีเตอร์โอ้โห
โอ้ย
เด็กหมอนทองนะครับ
นี่
อุจิวะ มาดาระมาดาระเนี่ยหมีเนย หมีเนยแม่งของดีหมีเนยแม่งของดี ของมีตำหนิแต่บางเซียนให้ราคา กูชอบขวาบล็อกแรกปั๊มคอพับไปสัตว์ของมีตำหนิลาสเวเดอร์ ดูตาดิทศกัณฐ์
รู้เลยวะ
สปาร์ตาไอ้สัตว์ควินออปชั่นเควินสายคองเบนฟิวเจอร์เสียแม็กทองเต็มเสียแม็กทองเต็ม เฮ้ย
บล็อกแรก
บล็อกแรกโอ้ ไอสัตว์เอ้ยซากุระเบเรียเลนไอ้เหี้ย ยังมีไรซอถือปืนด้วย
ก็
แลบลิ้น
กับ
แลบลิ้น เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ที่นี่ไม่ใช่แล้วส่งสองส่งสองนมเบลเลยโอ้
ตรงซอ
ฮัตสึเนมิกุ
นินจาลาว ลูปูเฮ้ย โอ
เรียบร้อยเลยบอกแล้ว
้ย กดกลับกดกลับกดเอ้าหมดเลย
เรียบร้อยเลยเฮีย กดกลับไม่ได้